ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบุญชูชาแนลครับผม
จำได้
เอาพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกับสิพามาเอาที่เด็ดนะครับพี่น้องครับของนี่บริมาไทยตะโดนแล้วครับพี่น้องครับโดนเติบแล้ว ที่นี่ก็คือพรชัยฟาร์มนะครับเด้อพี่น้องครับพรชัยฟาร์มพิกัดกะอยู่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้มีแม่ลูกเทพๆเลยนะครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัวแคระนะครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นงัวทองเลยนะครับตัวหนึ่งพี่น้องพร้อมกับตัวที่เป็นงัวสายหูตัวใหญ่พอพันธุ์นะครับพี่น้องเดี๋ยวที่พาไปปิดได้ถ่ายด้วยสายหูตัวนั้นตัวบักใหญ่นะครับผมเห็นมาแต่น้อยๆครับพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ตัวเต็มแล้วก็ทับได้แล้วหลายแม่เลยนะครับเด้อจะพามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับเอาตัวไหนจะเด็ดจะถูกใจพี่น้องเดี๋ยวบนชูสิพามาเบิ่งก่อนอื่นไปทักทายกับทาง เจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับFC ของบุญชูชาแนลเนาะครับเนาะตลอดจน
ครับ
FC ของพ่อใหญ่ห้อยเคน
ครับ
ช่วงหนึ่งก็ห่างเหินกันไปโด
ครับผม
นเติบ
<laughs> โดนเติบ
บัดนี้ก็กลับมาแล้วเด้อครับเด้อขอฝากติดตามนะ
ครับ
ไอ้ก็ อยู่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ เบอร์โทรกะ 082-855-1377 พ่อใหญ่ห้อยเคนงัวงามเนาะครับเนาะ
ครับ
ฝากติดตามนะ
ครับผม มื้อนี้มีอย่างมาฝากนะครับพ่อ
มีแม่ลูกแล้วก็ มีครอบครัวงัวแฉะ
หัวแขะนะครับเป็นครอบครัวเลยพี่น้อง
ครับ เป็นครอบครัวตัวนี้ตัวผู้ตัวพอ
พ่อแม่เป็นพ่อ
ตัวอยู่ในท้อง
ตัวนี้ท้อง
ครับตัวนี้เป็นตัวแม่หล่นธรรมศาสตร์
ครับผม
แล้วก็ติดตามด้วยเจ้านำโชค
นำโชค
ลูกเจ้าดวงตะวัน
ครับเดี๋ยวจังมาเบิ่งเบอร์แรกเอาตัวไหนครับ
เอาแม่ลูกครับ
เอาเบิ่งแม่ลูกเทพก่อนนะครับพี่น้องตัวนี้นี่ลูกนี่นะอายะเลยล่ะครับ
ครับ
ไอ้จักเดือนแล้วพ่อลูกพ่อได้ครับ
3 เดือนสิเข้า4 เดือนเป็นลูก KF31 ครับ
ลูก KF31 เป็นตัวแม่นะครับพี่น้อง
ตัวแม่ครับ
3จะเข้า4เดือนลูก KF31
หนังหนาใหญ่ลื่นตื่นเลย
หนังหนาใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ หนาลึกหนังอวยยั่วเลยแหละครับแม่เพิ่นทับไปหรือท้องไปครับ
ทับกับ KF68 ไว้ได้เดือนหนึงแหละครับ
อันนี้แม่นี่ทับ KF68 ไว้เดือนหนึ่งเลยเด้อพี่น้องแม่นี่อ้างใหญ่นะครับและให้ลูกหนานะครับอ้างใหญ่ดี
อ่างใหญ่ครับ สูงอยู่ที่140ถึง145ประกัน140บวกบวก
อันนี้ประกัน140บวกๆนะครับมัน140เลยล่ะครับพี่น้อง
ครับ 140ถึง145
เป็นงัวลูกตัวที่ใดล่ะครับพ่อนี่
ตัวที่2ครับ
<coughs> เป็นตูกลูกตัวที่2นะครับ ลูกตัวที่2นะครับพี่น้อง นี่เด้อ นี่นะครับนี่ เดี๋ยวบุญชูสิภาพเบื้องหางเดี๋ยวราคาจังฟังนะพี่น้องผู้ใดมักของงามๆนี่ก็มาเอาตัวนี้นะครับเบื้องเงาหาง
อ่างไง
หางไงนะครับ อันนี้พอเปิดไว้เท่าไหร่ครูนี่
นะ เปิดไว้ที่ 37,500 บาทครับ
อันนี้ 37,500นะครับผู้ใดมักของดีๆมาเอาตัวนี้นะครับ
ตัวลูกเพิ่นกับหมอสำหรับไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก
แม่นครับลูกนี่หมอเป็นแม่พันธุ์เลยล่ะครับผมตัวจริงนี่สีย่างดีนะครับเด้อ
ครับ
ตอนท้ายอยู่นี่ฝนมันที่ตกซื่อๆนะครับ
ตัวแม่กับหนาไง ทรงลูกแม่ทรงลูกครับเป็นแม่ทรงลูกที่ดีมากเลย
ตัวแมน ครับ แม่ทรงลูกงามๆนี่อ่างๆใหญ่ๆ เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้อง
ครับครับบ่มี
นี่ ไม่มีปัญหานะครับ
กาคันมีนิดนิดน้อยๆมีตำหนินิดน้อยสีบอกนะครับเด้อ
ขันมีตำนี้นี่สิบอกนะครับ
ไอ้จังตัวแม่มันเนี่ยก็ห้อยมันกินดังกินเสียกน้อยหนึงก็เลยได้เอาสายตะไคร้ออก
ใส่ขุม ครับผม
ก็เลยได้ใส่เมาน่ะห้อยมันกินเสียกน้อยหนึง
นี่ 37,000คูนี่ใหญ่งามนี่แหละพี่น้องอันนี้พร้อมส่งฟรีป่ะครับพ่อ
พร้อมส่งฟรีครับ
อันนี้คือพร้อมส่งฟรีนะครับพี่น้องพร้อมส่งฟรีนะครับ
รับประกันทันหนึ่ง
รับประกันให้สั่นหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง เอาคู่นี้แม่ใหญ่นะครับมาเบิ่งตัวจริงเอาลูกนี่ย่างเด็ดได้แหละ
รับประกันพึงพอใจ
ได้แม่พันธุ์ตัวงามพร้อม
หนาเลื่อนตื้นไหม3
นะครับ
เดือนที่เขา4 เดือนใกล้ทอแม่แล้วไหม
หนาใหญ่นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครอบครัวงัวแคครับพี่น้องครับบัดนี้ ไปดูครอบครัววัวแคระนะครับเนาะตาฮักตาฮักพี่น้องผู้ใดหางัวแคระอยู่เนาะครับเนาะ
ตาหัก
นี่ แม่ตัวดำๆมันท้องไหมพี่น้องเสียบ่ท้องจักเดือนแล้วก็ว่า
ท้อง ประมาณ7 เดือนครับ
ประมาณ7 เดือนนี่แหละพอมันตัวที่ทับกันได้แล้วว่ะ
นี่ตัวพอมันครับนี่
นี่ตัวพอมันนะครับ
<laughs> สูงประทัดพ่อเมียดเด้
สูงพอถึงเมตรนะครับพอถึง100 เซนนะพี่น้อง
ประมาณ 97 เซนครับวัดแล้ว 97 เซนทั้งสองตัว
ประมาณ สูง97 เซนนะครับพี่น้องวัดให้แล้ว
ประมาณ 3 ปี 3 ปีเศษๆเลยนะครับทั้งสองตัว
ทั้งสองตัว3 ปีเศษ
ครับ อันนี้คืองัวแฉะอีหลีเด้ครับนี่
อันนี้ลูกแรกมันบ่ครับ
ครับลูกแรกครับหัวโล้นธรรมชาติ
อันนี้ลูกแรกครับอันนี้คืองัวแคระได้พี่น้องว่าเป็นงัวแคระว่าเป็นแคระตื่นดิ
บ่แม่นงัวแตะบ่แม่นงัวเตี้ยบ่แม่นงัวกระโดนเด้ครับงัวแฉะอีหลีครับ
ครับผม วัวแคระจริงๆท่อง
ครับผม
ตัวนี้เป็นสีออกสีกาแฟด้วยครับพี่น้องครับนี่ อันนี้พ่อจะเปิดแบบแพ็คคูเลยมันบ่
เปิดแพ็คคู่ครับ
เอาไปเป็นครอบครัวเลยนะพี่น้อง
ครับผม
คู่นี้พอว่าไว้เท่าไหร่
เปิดไว้อยู่ที่ 35,000 บาท
คู่นี้35,000อันนี้เป็นซื้อ2ได้3นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อันนี้แม่นี่ท้องนะครับเด้อ นี่แหละพ่อเพิ่นก็ได้
ตัวนี้พอเพิ่น
นี่
งัวมาจากคนละหม่องบัดนี้เพิ่นเลยไปได้ตัวพอซื้อตัวพอมาแล้วเพิ่นเลยบ่ขาย
ตัวพ่อ โอ้ ครับ
คันขายคือขายไปน้ำกัน
ครับ
5 เทียตัวนี้ออกแล้วบัดนี้มันสิบ่มีน้ำเสียถึงนะครับ
มันสิบ่มีพอทับอีก
มันสิบ่มีพอทับนะเพิ่นเลยเอาไว้น้ำกันเลยสิเลยไปพอแล้วเอามา
ครับมันก็หายากเด้อพ่อพี่น้อง
งาม ครับครับ
นี่วัวแคระแล้วก็โดยเฉพาะไอ้ ตัวผู้ที่เอาเป็นพ่อพันธุ์นี่ครับผู้ใดอยากได้อยากแบ่งอยากได้ก็ถามเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับจังคอยหลังไหมครับ
เท่าไรก็พอแล้วครับ
35,000
35เด้อครับพี่น้องครับอันนี้คือ <coughs> งัวแคระนะครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับบ่มีครับบ่มี
มันคือหูใส่พี่น้อง
ฮู้ครับฮู้
เนาะ
แค่อีหลีบ่มันแค่แลนหนี
บ่เป็นแค่แลนหนี
<laughs>
วัวแคระแต่ไม่ได้แคะนะครับพี่น้อง
เอาไว้ใส่ยืนอยู่หันแล้วที่รี่อยู่หันแล้ว
เที่ยงที่รี่ พี่น้องเอาผู้ใดอยากได้งัวแคระนะครับครอบครัวงัวแคระ ตำหนิไม่มีนะครับ เอามาเอานะครับมักแบบใดชอบแบบใด นะครับ บัดนี้เดี๋ยวจะพาสิเบิ้งที่เด็ดนะครับพี่น้อง
ผูกไว้ครับ
ตัวนี้ผมเห็นตั้งแต่หน่อยๆเอามาเลี้ยงใหม่ๆพุ่นพี่น้องครับบัดนี้ตัวใหญ่ใหญ่ปานสร้างซะไปนะครับเนาะเป็นงัวหูแล้วก็เป็นทายาทของดวงตะวันนะครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่คักใหญ่กว่าคนอีกครับผม นี่นะครับหนอกตั้งโจโก้เอาเบิ้งขางนี่เบิ้งใหญ่กว่าพอเคนอีกครับ
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่อีหลีที่พี่น้องเบิ้ง
สูง160บวกบวกแล้ว
อันนี้สูง160กว่าเด้อครับพี่น้องครับ
ขนาดผม162เนี่ยพูดอะถ่วมหัวผมบักคักบางเนี่ย
แมน พอเคนเราก็สูง162คนนี้พี่น้อง 162 63เบิ้งมันสูงใหญ่ก็พอเคนอีกนะครับเนาะ
ครับผม หู้เลยครับหู้เชียง
เนียน หูเชื่อง บัดนี้เห็นพ่อบานเพิ่นเอามาทับนี่จะได้จักแม่แล้วครับ
ได้10 กว่าแม่นี่นะครับก็เลยหยุดไว้ซะก่อน
10 กว่าแม่เด้ครับ ผักมันไว้กันพี่น้องมันใส่แรงงานหลายโพด
ใส่แรงงานหลาย
นี่เห็นตัวแมวบ่ได้ครับตัวนี้พี่น้องนี่
เจ้าตัวนี้ก็ดิ้น
แม่นมันเห็นหมูว่าแมวว่าอย่างมันนี่มันไอเดี๋ยวเบิ้งอย่างเดียวนะครับไม่เสียไปหาเขา
พี่ต้องสิไปหาเก่าเนี่ย
นี่นะครับตะกี้โตเนี่ยน้อยพี่น้องครับเพียงเนื้อเพียงแอวหนึ่ง
เพียงเอวนี่ ครับ
บ่ได้ใหญ่จนทับได้แล้วผู้ใดหาสายหูอยู่ที่ถามมาเด้อครับพี่น้องเด้อเอาเบิ้งหน้าตรงใบนี่ก็ถือว่าสวยเลยล่ะครับพี่น้องใบอย่างยาว
หู้เลยครับหู้บักคักเลย
หูนะครับเนาะ สีดำปืนเลยเด้อพี่น้องทายาทดวงตะวันนะครับหัวจักปีละพอตัวนี้
เดือนตุลานี่ครบ3 ปีครับ
โอ้ยังหนุ่มๆกำลังไฟแรงพอดีเลยพี่น้อง
ครับพอดี
ตุลานี่จังสิครบ3 ปีนะครับตุลาปี 68นี่ครับเล็บ
ครับผม สีงามคักบ่คุณบุญชูสีบักงามงามบักคักเลย
สีงามครับ มีดำแบบดำไปเงาพี่น้องครับ
ครับดำเงาเหลี่ยมมองนี่บ่ได้ถูบ่ได้ขัดไม่ได้ครับปล่อยธรรมชาติเลย
แมน อันนี้ขนาดบ่ได้ล่างบ่ได้อย่างไรพี่น้อง
บ่ครับบ่ปล่อยธรรมชาติเลย
นี่ ถือว่าเป็นซ้ำงัวคอกเราเลี้ยงอยู่นี่แต่น้อยเพิ่นพี่น้อง
ครับเลี้ยงตาน้อยมันเลยหู้มันเลยเคียง
แมน โอ้โหเชื่องผู้ใดหาอยู่ให้เบิ่งแล้วราคายังฟังนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งเล็บสันๆเหี่ยนๆเนาะนะครับนี่เบิ่งองศาลึงเบิ่งไข่สองหางยาวๆ
เดินหนามาน้อยนึงลูกเดินหนาน้อยนึงเดินหนาน้อยนึงแล้ว
เอา นี่ เอา
จึก
มันคือสร้างแต่พอทานี่
งามบ่
ตัวนี้พอว่าเท่าไหร่
เปิดไว้อยู่ที่ 79,000 บาทครับ
เปิด 79,000นะครับพี่น้อง
แตะกอนที่คุณผู้ชมมาถ่ายเขาให้200,000 บ่ขายนั่น
เพิ่นมีคนมาให้ที่พี่น้องแต่ว่าเราบ่ขายเราหวงเราแพงพี่น้องแม่น
200,000แล้วตัวนั้นล่ะ <laughs> ตะกี้
มีคนมาให้หลายคนทำนะ
ครับ
นี่
ตะกี้อยากได้ไว้
คนอยากได้แม่น ตะกี้ช่วงราคางัวมันแล่นๆล่ะพี่น้องครับ
ครับ
เพิ่นให้หลายอีหลีนะครับ
ช่วงปีกว่าเนาะอายุมันได้ปีเศษๆช่วงนั้น
ตะกี้ครูมันใช้กระทู้มาถามว่าขายบ่โอ้ยเจ้าแต่เจ้าเด้อสันดอกนี่เราบ่ปล่อยพี่น้องบ่ได้ปล่อยในราคาเพียง79นะครับพี่น้อง
แบ่งให้พี่น้องไปเป็นพอพันธุ์
แบ่งให้พี่น้องไปเป็นพอพันธุ์นะครับ
ไปไว้ประดับคอกก็ได้ครับ
นี่เบื้องทางถ่ายเบื้องไข่เอาเบื้องชัดๆเลยนะครับ ตำหนิไม่มี เอาสายหูหายากเลยพี่น้องครับตัวใหญ่ๆแบบนี้
กูด่ะหูยาวเนี่ยงาม
นะครับ หูยาวเขากี่หลีพี่น้อง
กูด่ะ
เบื้องหนอกใหญ่ เดี๋ยวผมสิไปยืนทางพุ่นให้เบื้องเด้อว่าให้เทียบกับพอเคนเบื้องแล้วสูง162 63เบื้อง ใหญ่กว่ากัน เนี่ยพี่น้อง
เหลียวพอเห็นเลย
บ่เห็นกันเลยเหรอครับนี่เทียบกับพ้นเอานะครับเนาะใหญ่ส่ำใด ตัวจริงอย่างใหญ่ อ่ะ
หนาลื่นตื้น
เบิ่งขวน เทียงทีหลีคือกันนะตัวนี้ก็ได้
เทียงเนาะครับหู้ดิเทียง
ปานรูปปั้นนะยืนไว้เบิ่ง
ปั้นไว้แล้ว
เห็น
แต่ว่ากันเห็นตัวแมวว่าได้ไล่
บ่ได้
คุบอย่างเดียวเลย
ครับผม
น้อยก็คุบจนมันล่มหมดแล้ว
ครับ มื้อนี้พ่อก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะ
ครับผมครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ